คือนี่มากะขึ้นหรอกปันลำปันรวย ปันมีลูกเนอ โอ้ป้าได้แหมคนแล้วนะบัดเดียวนี่นะ
ก็ไม่เคยตันป้าแก้วอะ
เออ จะออกมาให้แหมคนแล้วนะอันที่อยู่หันก็ให้ขนาดนะ
อันนี้ไม่ได้
เออ กะขึ้น
มา เป็นยังอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอันนี้จะยืนก็จะมี
อ้าว
ออกมาให้คนกับหมดน้อง ก็จะออกมาให้เห็นแล้วนะ
ตัวปีมันน่ะ
น้องมันก็จะออกมาให้ตัวน้องมันนะ
ตัวน้องมันน่ะ
เออตัวน้องมัน
เลี้ยงห้องมันแอนประวัติมันก็เลี้ยงหันสอง
เอออันนี้ปีมันได้สามปีกันน้องมันถึงจะออกมา
ตรงนี้ท่านน่ะเป็นยัง
มีทั้งเนาะมันถึงทางออกมาตัว
หนักเงินหนักทอง
เออ นับเงินนับทองมัดเงินมัดทองนั่น
นี่มันมันปีใหม่ ลอยลอยทุกคนทุกคน
ต้นปีลูก
สมบัติมาอันมัดมือกับมันสมบัตินักขนาดนั้น
สมบัติมา
สมบัติมันมือสมบัติ
นี่แก้วแหวนเงินทองนะอ่าอันนั้นได้ทรัพย์สมบัติแล้วนะ
สมบัติ
เดี๋ยวทองเนี่ย นี่แก้ว
นี่แก้วนี่แก้ว
เกี่ยวแหวนเงินทอง
เออแก้วแหวนเงินทอง
วันเอาเตอร์
ว่าจะเฮียนกำหมดเลยลืมไปเลย โอ้มันขอกันมีกำเห็นเลยบอกคือ เฮานี่กันภาพขันหมากได้บ่ากันได้สักเสือ
นี่ยังลืมหลายฉันคิดอยู่นะ
เขาต้องเขียนไว้นะเนาะถ้าเขาเขียนเขาไม่จับเลยเนาะ เขียนใส่มือ ใจลูกสองคนแล้วมันได้ว่าสักกำอ่ะ พอได้หลานสองคนเดี๋ยวนี้
คุ้มขันได้เจ้าเลยกัน
โอ้ขันได้กับเจ้าค่ะแบ่งเงินแบ่งทอง
มามาจัดเลยกัน
เออมามาจะจับเลย
เอาอะไร อะไร เออเออเดี๋ยวกลับไปอยู่งานแต่ง
มันมีไปสอนนะเนาะอันนี้มันมีคนจ้างคนสอนนะเนาะ
เอออยู่งานมั่นอยู่งานมั่นเพื่อนแต่ง
ถ้าของถ้าคนเดียวนั้นมันแล้วไปแล้ว
ได้นะเจ้า ว่าอย่างนั้นจะได้นะเจ้า
ถ่ายเลยเดี๋ยวก็มาถ่ายกูว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เลย
เนี่ยงามนี่
อะไร
นึกว่าอย่าชมเจ้าบ่าวเจ้าสาวงามชมดอกงาม
เตรียมแบบมาให้
ชม
เดี๋ยว
ดอกดอกงาม
เมื่อกี้ลืมตอนมัดมือนี่ทองอยู่นี่
อ่ามาแล้วถ่ายให้
โอ้ นี่ทองทอง
อ่ะอ่ะอ่ะพี่เหมียวตัดจากนี้ก็ได้เดี๋ยวน้องถ่ายให้ค่ะ
มีทั้งเงินเออดีกันมีเงินแล้วก็มีทองไป
เจ้าแต่ตะกี้มัดไปแล้วเป็นอย่างที่ทีหลังก็ได้เนาะ
เดี๋ยวทองมัดจะสาวไปไม่มีทั้งเงินทั้งทอง
ลืมเลยพอดีเป็นอ้วกแล้วทองร้อยละ
เอ้ย
เดียวนั่น
การยืนยาว
เดียวนั่นประมาณของ
คุณใส่กันหน้าเก่า
ทองเนาะ
มีคือลูกก็
แก่บ้านมีฐานเป็นเมืองเลยเออ
เขาก้นมีแก้วแต่น้อยเดี๋ยวรอมันออกมา
มีใครมัดอีกไหม
อ่ะเดี๋ยวมาแถม
ขอให้มีแต่ทองเฮงตลอดปีตลอดไปนะจ๊ะ โอเครับทั้งคู่เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เหมียวขอเห็นชัดๆหน่อยค่ะ หนึ่งสอง สวย
จ้า
ได้แล้วพี่เหมียวพักก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร สบายมาก